สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวันดังต่อไปนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน แรม แปด ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีเถาะ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีเถาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบสอง ปีเถาะ และวันพระวันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง ปีเถาะ และเป็นวันลอยกระทงด้วยค่ะ อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มนะคะ ทำให้เรามีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย ชีวิตมีแต่ความราบรื่น เหมือนน้ำที่ไหลลื่น มีพละกำลัง อายุยืน คล่องแคล่วว่องไว มีชื่อเสียง มีบริวารมาก มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีผิวพรรณผ่องใส และมีสติปัญญาดี มีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ